สำหรับคลิปนี้นะคะมาอัปเดตดวงชะตานะในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ เป็นจังหวะที่ดาวมีการโคจรผิดปกติทั้งดาวเสาร์ดาวพฤหัสและดาวมฤตยูนะคะ สรุปให้ฟังกันแบบสั้นๆไม่เยินเยอะนะสำหรับแนวโน้มทิศทางชีวิตของชาวกรกฎในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ท่านใดที่ทราบลัคนาราศีและเป็นลัคนาราศีกรกฎรับฟังได้เลยนะคะ รวมทั้งผู้ที่เกิดช่วง สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคมก็ฟังได้นะคะ ท่านที่เพิ่งเข้ามารับฟังเป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะสำหรับดวงชะตาของชาวกรกฎในช่วงครึ่งหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดวงดาวใหญ่ก็มีทิศทางนะการผิดปกตินะคะ เป็นดาวพฤหัสดาวเสาร์และดาวมฤตยูนะคะ ที่จะมีการโคจรถอยองศานะ การถอยองศาก็คือดาวเนี่ยไม่เดินไปข้างหน้านะ เรียกว่าแต่ละวันที่ผ่านไปก็จะมีการเดินถอยองศาลงเรื่อยๆนะคะ ซึ่งถ้าดาวใหญ่นั้นนะคะ มีความหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องดีๆ เรื่องความก้าวหน้านะ เมื่อถอยองศาก็มักจะส่งผลความก้าวหน้าหรือเรื่องความดีงามในเรื่องนั้นๆก็ถอยหลังลงด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าดาวใหญ่นั้นมีความหมายในเรื่องที่เป็นอุปสรรคเรื่องยากเรื่องเครียดนะ เมื่อถอยองศาสิ่งเหล่านี้ก็จะลดทอนลงด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับชาวกรกฎนะคะ เริ่มต้นกันที่ดาวเสาร์ก่อนนะคะ ดาวเสาร์จะมีการโคจรผิดปกติก่อนเพื่อนเลยนะคะ ก็คือวันที่ สิบเก้า มิถุนายนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ กินระยะเวลาโดยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก วันนะ เป็นจังหวะที่ดาวเสาร์ของชาวกรกฎนะคะ ช่วงเวลานี้เล็งเรือนการเงินนะ ชาวกรกฎก็ถือว่าดาวโทษทุกข์นะคะ เรื่องของการแบกรับเรื่องของภาระหนี้สินต่างๆของชาวกรกฎมีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางที่จัดการจัดแจงได้นะ เรียกว่าเมื่อดาวโทษทุกข์ถอยหลังนะคะ การดูแลจัดการหนี้สินนะ บางคนสามารถเคลียร์หนี้สินปิดจบเรื่องของหนี้สินการเงินอะไรบางอย่างได้นะคะ นอกจากนี้ภาระต่างๆที่อยู่ในช่วงเวลานี้ก็อยู่ในสภาวะที่ควบคุมได้นะ เป็นสิ่งที่ชาวกรกฎสามารถจัดการจัดแจงได้ดีนะคะ อย่างไรก็ดีชาวกรกฎนะคะ มีดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นดาวอาทิตย์นะคะ ซึ่งไม่มีการโคจรผิดปกตินะ ดังนั้นชาวกรกฎก็ยังถือว่าดาวการเงินยังคงเดินโคจรดีอยู่นะคะ สำหรับดาวเสาร์ของชาวกรกฎนะคะ มีความเกี่ยวข้องนะ ก็คือความหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องหุ้นส่วนก็ได้นะคะ ใครที่ทำงานในเชิงของร่วมหุ้นลงทุนนะ มีคู่ค้าคู่สัญญา ช่วงเวลานี้ก็อาจจะเป็นไปได้อย่างช้าๆนะ เนื่องจากการทำงานที่ต้องเกี่ยวข้องกันหลายส่วนหลายคนเนี่ย มีการถอยองศาก็ส่งผลให้งานส่วนตัวอาจจะโดดเด่นขึ้นมามากกว่านะคะ การรวมกลุ่มหรือการที่จะต้องพึ่งพาคนในเชิงหุ้นส่วนก็อาจจะเป็นไปในลักษณะช้าๆนะคะ รวมไปถึงนะคะ เรื่องของคู่ครองความรักความสัมพันธ์หากเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินการทองช่วงนี้ก็อาจจะเกื้อหนุนกันได้ประมาณนึงนะ ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ นอกจากนี้ชาวกรกฎนะคะ ก็อาจจะมีแนวโน้มเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับลูกค้าเก่าเดิมนะ ซึ่งนำเรื่องเงินทองเข้ามานะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ การงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะ หรือเรื่องของการเดินทางไกล เรื่องของแวดวงสุขภาพนะคะ หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับความป่วยความเจ็บความตายก็อาจจะเป็นไปในลักษณะช้าๆนะคะ จนกว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ ที่ดาวเสาร์จะเริ่มกลับมาเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งสำหรับดาวพฤหัสนะคะ ก็จะมีการโคจรผิดปกติตามมานะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะคะ เรียกว่าโคจรถอยหลังข้ามปีไปเลยนะคะ ไปโคจรเดินหน้าอีกครั้งในวันที่ เก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ดาวพฤหัสของชาวกรกฎนะคะ เป็นเจ้าเรือนทั้งอริและสุภะนะคะ เรื่องของความก้าวหน้า เรื่องของความขยัน เรื่องของอุปสรรคต่างๆนะ รวมไปถึงเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะ เมื่อดาวพฤหัสเริ่มโคจรถอยหลังส่งผลให้ตั้งแต่กันยายนไปนะคะ ชาวกรกฎก็อาจจะมีเรื่องของความล่าช้าหรือว่าหนืดหน่วงนะคะ ในเรื่องของวงการเรียนการศึกษานะ เรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆในช่วงนี้อาจจะต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่เกี่ยวข้องนะในช่วงที่ดาวพฤหัสเริ่มถอยหลังนะคะ อาจจะเกิดท่าทีไม่ค่อยชัดเจนนะคะ เรื่องความเกื้อหนุนความผลักดันนะที่เกิดจากคนศักดิ์สูงกว่าหรือผู้มีอำนาจมากกว่าก็อาจจะต้องใช้เวลานานขึ้นนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ชาวกรกฎอาจจะได้รับผลดีในเชิงของคู่แข่งนะคะ เรื่องของศัตรูเรื่องของอะไรที่เป็นอุปสรรคในช่วงนี้ก็ถอยองศาลงด้วย ส่งผลให้ในภาพรวมชาวกรกฎนะก็จะมีชีวิตที่ยังไม่โดดเด่นเรื่องความก้าวหน้าในขณะเดียวกันเรื่องของอุปสรรคต่างๆก็ลดถอยลงด้วยนะ เรียกว่าชีวิตก็จะอยู่ในสภาวะเรื่อยๆนะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะที่อยู่ในแวดวงความรู้นะการใช้หลักการทฤษฎีนะคะ เรื่องของการเกาะเกี่ยวกับหน่วยงานองค์กรนะหรือเรื่องทางศาสนานะถ้าเกิดคุณทำงานเกี่ยวเนื่องจากเรื่องของความหมายดาวพฤหัสนะคะ คุณอาจจะต้องเพิ่มเรื่องของการพลิกแพลงการดัดแปลงมากขึ้นในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสเดินถอยหลังนะก็อาจจะส่งผลให้การงานค้นพบอะไรใหม่ๆในรูปแบบใหม่ๆนะคะ รวมทั้งช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ ชาวกรกฎก็ต้องเพิ่มเรื่องของสติเรื่องของความโฟกัสความตั้งใจนะเนื่องจากในช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสเดินถอยหลังนะคะ ก็ส่งผลให้เรื่องของสมาธิสติปัญญาเนี่ยก็ถอยหลังตามองศาไปด้วยนะคะ ดาวมฤตยูนะคะ เริ่มโคจรผิดปกติตามมานะคะ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด กันยายนข้ามปีไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะดาวมฤตยูนะคะเป็นดาวผันผวนดาวพลิกล็อกนะคะ รวมทั้งเกี่ยวข้องกับเรื่องเทคโนโลยีความไฮเทคต่างๆนะคะ หากดาวมฤตยูมีการโคจรถอยองศานะคะ ใครที่ได้ผลประโยชน์ได้ลาภผลเกี่ยวเนื่องจากเรื่องไฮเทคเทคโนโลยีช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะอยู่ในสภาวะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสมัยนิยมนะคะ เรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระบบนะ หรือเรื่องของ เอ ไอ ต่างๆนะคะ เข้ามามีอิทธิพลบทบาทกับเรื่องลาภผลของคุณนะคะสำหรับบางท่านนะคะที่ตั้งแต่ดาวมฤตยูมาอยู่ในภพลาภผลนะคะ มีความผันผวนในเรื่องลาภผลสูงนะ เดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ เรื่องของลาภผลไม่ค่อยมั่นคงนะ ในช่วงที่ดาวมฤตยูผิดปกตินะคะ คุณอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ เรียกว่าลาภผลมั่นคงขึ้นนะคะ ดาวที่ผันผวนหรือว่า พลิกผันได้ง่ายนะเขามีกำลังลดลงก็ส่งผลให้เรื่องราวต่างๆของชาวกรกฎในเรื่องลาภผลก็ถือว่าอาจจะดีขึ้นในบางท่านนะคะสำหรับเมื่อดวงดาวถอยหลังหลายๆดวงนะคะเป็นโอกาสดีนะที่เหมาะกับเรื่องของการทบทวนต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในชีวิตนะคะเรื่องความผิดพลาดหรือประสบการณ์นะเอามาต่อยอดเรื่องของแผนการที่จะทำในอนาคตเมื่อดาวเดินนะคะในภาพรวมภาพกว้างนะคะถือว่าในจังหวะที่ดาวใหญ่มีการโคจรผิดปกติหลายๆดวงนะคะมักมีเหตุการณ์ในเรื่องของภัยธรรมชาตินะคะเรื่องของสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นที่กระทบวงกว้างก็ได้นะดังนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะคะทำอะไรก็คิดให้รอบคอบนะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะจะได้รับประโยชน์จากดาวพฤหัสราชาโชคแบบรวดเร็วอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงหลังวันที่แปดมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะโดยดาวพฤหัสจะเดินโคจรนะคะมุ่งหน้าเข้าสู่ภพเรือนลาภผลโดยในวันที่สามสิบเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะดาวพฤหัสของชาวกรกฎนะคะจะเข้าสู่ภพเรือนลาภผลเป็นเวลาหนึ่งปีนะคะดังนั้นชาวกรกฎก็จะพลิกกลับมาดีขึ้นนะในเรื่องความก้าวหน้านะคะเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของความโดดเด่นในเรื่องของการเรียนการศึกษานะคะหรือการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่ององค์ความรู้เรื่องกฎเกณฑ์กฎระเบียบต่างๆนะกลับมาดีขึ้นนะคะในหลักปีนะสำหรับชาวกรกฎนะคะโดยในรอบสิบสองปีนะคะก็มีหนึ่งครั้งกับการที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพเรือนลาภผลนะคะชาวกรกฎท่านใดที่วางแผนเรื่องการเรียนการศึกษานะคะเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยความพยายามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะถือว่ามีโอกาสโดดเด่นอย่างมากนะคะในปีหน้านี้ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเรื่องความสำเร็จต่างๆของชาวกรกฎนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับการวางแผนชีวิตของชาวกรกฎนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวกรกฎในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ